สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับน้ำพริกอีกแล้วจ้าพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกปลาทูอีกแล้ว ยายแก้วกินข้าวกับน้ำพริกปลาทูกะหล่ำปีลวกจ้าพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนเด้อนี่ กะหล่ำปียายแก้วจ้า กินข้าวกับน้ำพริกที่จ้าถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย กินแต่กุ้งกับหอย เก็บผักตากน้ำตามประสา คนละป่าคนดง ค่ำลงอาบน้ำตามคลอง ถึงได้มองตาหน่อย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แฟนคลับน้องเดีย ยายแก้วขอโทษเด้อพี่น้อง ฮะ ก็ยกมือไหว้กัน แฟนคลับน้องเดีย ยายแก้วขอโทษเด้อ ยายแก้วเป็นคนเว้าเสียงดังจ้า เว้าหวนๆ ตะคอกตะคอกจังซี้จ้าพี่น้อง หลานฮู้จ้า บ่แม่นดุหลานดอก ไผสิไปดุหลาน ไผสิไปเครียดให้หลานเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่มีพ่อมีแม่นำเขา พ่อแม่ไปอยู่ใดบุ ในโลก พ่อแม่เขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ในโลกเนี่ย อยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละ ไม่มาดูแล ยายแก้วก็ขอโทษเด้อจ้ะ เฮ็ดอีหยังบ่ถูกใจแฟนคลับน้องเดีย ขอโทษขอโพยเด้อ ยายแก้วจะพยายามพูดออกหน้ากล้องให้ดีที่สุดจ้ะพี่น้อง เพราะยายแก้วเป็นคนพูดกระโฮกกระฮากแม่พี่น้อง เว้าเสียงดัง เว้าเสียงดังฟังชัดจังซี้พี่น้อง บ่แม่นดุดอก เว้าเสียงดังซื่อๆ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย กินข้าวเหนียวด้วย อ่ะ สองอย่างเลยเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะ พยายามกินให้หมด กินข้าวกับปลาทูจ้ะ น้ำพริก ถึงว่ายายแก้วอะ ไม่มีคนมาดูยายแก้วเลย ขอโทษด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เว้าอีหยังไปผิดพลาดประการใดก็ได้ ว่าอีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยโทษตอนนี้เลยนะจ๊ะ ยอมรับผิดว่าตัวเองพูดไม่เพราะจ้ะ ยอมรับผิดค่ะน้อย ขอรับผิดเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่หลังบ่ได้ให้หลานดอกสงสารเหลือโตนเขาบ่มีพ่อบ่มีแม่ ทิมเขาไปสัก3 เดือนพุ่นน่ะ พ่อแม่เขาแยกทางกันไปแยกทางกันแล้วเขาก็ทิ้งไปสัก3 เดือนพุ่นน่ะ ทิมหลานน้อยไว้ให้ยายแก้วเลี้ยงสัก3 เดือนพุ่น จับพี่น้อง เออว่ะ อร่อย ฝากหลานเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องฝากหลานหน่อยเนี่ย เป็นกำลังใจเนี่ยตะเกาะดีใจลูกกำพร้าเนาะ มี แฟนคลับมากดไลค์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ตอนตัวเองกินอัน ข้าวกับไข่เจียวสิพี่น้อง คือได้ของเล่นไหมอะจ้ะพี่น้อง เพิ่นภูมิใจเพิ่นมานอนแบบคุยกับตุ๊กตากอดตุ๊กตาคุย กับตุ๊กตาแทนแฟนคลับ เพิ่นบอกว่าเราขอบคุณนะตัวเองเราขอบคุณ เพิ่นบอกมวนเพิ่นเอาตัวเอง เราขอบคุณนะตัวเองที่ตัวเองมากดไลค์ มากดเป็นกำลังใจให้เราเราขอบคุณตัวเองนะ เพิ่นว่าเพิ่นคุยกับตุ๊กตาแทนซื้อไปกับแฟนคลับอยู่หน้าเอ็นเฟซบุ๊ก นอนตุ๊กตาเต็มน่ะ เพิ่นว่ากับตุ๊กตา เราดีใจเราดีใจว่าเรามีเพื่อนเขาว่า มีคนรักเขา แล้วก็บอกว่า อุ้ยว่าแล้วน้ำตาที่แก้วที่ออก ว่าแล้วน้ำตาที่ออกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวกัน เพิ่นบอกว่า ตัวเองอย่าทิ้งเราตัวเองอย่าทิ้งเราไปใหม่นะตัวเองอย่าทิ้งเราไปเหมือนคนนั้นนะเขาว่าแม่เขาจ้ะ เขาว่าแฟนคลับอย่าทิ้งเขานะ คือแม่เขาทิ้งเขา จังซี่จ้ะพี่น้อง ยายแก้วได้ยินยายแก้วน้ำตาไหลยายแก้วน้ำตาไหลพุๆๆเลยพี่น้อง ตัวเอง พูดแต่ว่าเพิ่นนั่นตอบในคอมเมนต์ของอัน YouTube บ่ได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นไปเห็นอยู่เพิ่นไปเลื่อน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 ให้คนให้กำลังใจเพิ่นหลายน่ะเป็นหมื่นนั่นน่ะ เพิ่นก็บอกว่าตัวเองอยู่เป็นกำลังใจให้เขาอย่างนี้ตลอดไปนะตัวเองอย่าทิ้งเขาเหมือนคนนั้นนะคนนั้นก็คือแม่เขาพ่อเขาไง ยายแก้วให้ยายแก้วน้ำตาไหลให้แทนหลาน พี่น้อง คอยเหลือตัวหลานแม่วันแม่ก็ไม่ได้เจอแม่ อยากได้ ครูมาครูบอกว่าให้ไปซ้อมรำ อยากได้กระโปรงสวยๆแม่ยายก็บอกว่าใส่ตัวนี้แล้วลูกตัวนี้มันก็ดีแล้วงั้นแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็อยากได้ของใหม่ๆแบบของใหม่ๆซื้อใหม่ๆแหมบ่ต้องเอาของเพิ่นจังซี้บ่ต้องไปยืมเพิ่นจังซี้ เอามาใส่ขึ้นไปฟ้อนหมอลำ บนเวทีอะไรเงี้ย กิจกรรมโรงเรียนแหม กิจกรรมโรงเรียนนั่นแหละ ข้อยก็เลยว่าเฮาอดทนเอา เฮาบ่มี เฮาก็อดทนเอา ข้อยให้หลานไปโรงเรียนมื้อละ20 บาท มื้อละ20 บาทนั่นเพิ่นนั่นจงฝากครูน่ะวันละ10 บาท แล้วก็ซื้อน้ำกินน่ะ5 บาทเหลือกลับมาบ้าน5 บาท ยังสั้นน่ะทุกมื้อ อี5 บาทที่เหลือกลับมาข้อยก็มาหยอดกระปุกไว้ให้เขา ว่าน้ำตาที่เจ้าไหลไงไม่ว่าข้อยจะอื้นอ่ะ เหมือนเพิ่นได้ของเล่นใหม่แหม แล้วก็ เพื่อนๆแฟนคลับเขามาเบิ่งเพิ่นกินข้าวกับไข่ทอดไข่เจียวจังซี้เพิ่นดีใจเพิ่นว่าเพิ่นมีหมู่ แล้วก็เพิ่นแบบมีคนรักเขา มีคนรักเขาดูเขาน่ะแหม พี่น้องเด็กผู้นึงอ่ะ ข่อยก็เลี้ยงมาแบบว่า แต่ข่อยตั้งหน้ามันลูกข่อยคนสุดท้ายที่ว่าหลงมานี่ข่อยก็เลี้ยงคู่กันจังซี้บ่มีพ่อคือกันอันนั้นก็บ่มีพ่อคือกันเลี้ยงคู่มาตามประสายายแก้วเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้อง ยายแก้วอ่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงคู่กันมากับน้าเขาเลย นั่นแหละ เขาก็บ่มีเขาก็บ่ได้ให้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หรอกว่าบ่มีรูป นั่นเขาเก็บเขามาชุดหลังตอนสุดท้ายประมาณ เก็บออกไปอ่ะเขาบ่ค่อยได้ถ่ายรูป Facebook เขาก็ปิดเพจอ่ะเฟซบุ๊กอะไรเขาก็ปิดข่อยไปเบิ่งแล้วบ่มีเล่น ตามทั้งพ่อทั้งแม่แหละบ่มีเล่นเขาก็บ่ติดต่อเลยก็มันเป็นลูกเขาเขามาติดต่อเขาเขาก็จักจะไปติดต่อจั่งใดเนาะ เขาบ่ติดต่อเขามาแหม เขาก็เลยว่าเออ เขาก็เลี้ยงได้เขาก็เลี้ยงมาจนป่านนี้แล้วว่า อยู่ไปเขาบ่นั่นแต่ว่าข่อยบ่ได้สอนหลานเด้ ข่อยบ่ได้สอนหลานดอกเว้าตามซื่อจั่งซี้พี่น้องตามซื่อจั่งซี้แหละแต่ข่อยบ่ได้สอนหลานให้เกียรติพ่อเกียรติแม่เขาหรอกนะเขาก็ว่าพ่อแม่เขาไปทำงาน พ่อแม่ไปทำงานไม่มีเวลามา เขาว่าจั่งซั้น ให้เขาฝึก ตอนนี้เพิ่นบอกว่า อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก็เขาไม่ได้ถ่ายรูปไว้ รูปเขาไม่ได้ถ่ายติดบ้านไว้เลยเห็นแต่ว่ารูปแม่เขาน้อยๆแหละ รูปแม่เขาน่ะมีอยู่แต่ว่าตอนแม่เขาเรียนหนังสือป.5 ป.6น่ะมีอยู่ แต่ตอนนี้ไงเนี่ยเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปติดไว้บ้านเลย ข่อยก็เลยบ่ได้ให้เห็น ไปในเฟซบุ๊กนั่นก็ ในเฟซหรือเพจอะไรนั่นแหละอันนั้นก็บ่มี เล่น ปิดไปแล้ว ข่อยน้ำตาไหล เออตัวเองอย่าทิ้งเราไปเหมือนเขานะ ตัวเองต้องอยู่เป็นกำลังใจให้เขานะเป็นกำลังใจหมายถึงว่ากดไลค์กดติดตามอย่างนี้แม่พี่น้องเขาดีใจ คือเขาได้ตุ๊กตาใหม่นั่นแหละ เขาพูดกับแฟนคลับเขานะเขาเรียกตัวเองนะ ตัวเองอย่างเงี้ย คอยดีใจน้ำหลานนั่นแหละ บอกว่า เนี่ย แฟนคลับหนูอะแฟนคลับหนูน่ะบอกว่า ยายพูดไม่เพราะ แกพูดไม่เพราะกับเดีย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเอง <laughs> เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองนะเขาเข้าข้าง เขาเข้าข้างแฟนคลับ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกว่างั้น เดี๋ยวเขาก็เข้าใจเอง เออดีแล้วคิดจังซี่แหละดีแล้วลูก ภายภาคหน้าจะเจริญว่างั้นภายภาคหน้าจะเจริญเกิดหนูมีแฟนคลับเยอะๆเกิดขึ้นมาดังขึ้นมาเนี่ย ดังขึ้นมามีแฟนคลับเอ็นดูมั่งอะไรมั่ง บอกว่า เขาก็ดีใจ เขาก็ดีใจแบบว่า หนูจะมีโอกาสกับเขาหรือ หนูจะมีโอกาสหรือจะมีแฟนคลับเหมือนเขาหรือ เหมือนหนูเห็นในโทรทัศน์อะ เป็นแฟนคลับติดตามอย่างนั้นน่ะ <laughs> มันดีใจพี่น้อง ข่อยก็จังว่า โอ๊ยเนาะ ข่อยคลิปนั้นข่อยว่า จะก็บ่สำบาย บ่สำบาย เป็นไข้หวัดใหญ่ น่ะ เอาที่ว่าเป็นหยัง คือหน้างอแท้น่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่ ทุกทีเขาไม่เคยเป็นอย่างนั้นไง เราก็เสียงดังไปหน่อย ยอมรับผิดแหละว่าเจ้าของเสียงดัง <laughs> แล้วก็จะถ่ายเสร็จแล้วก็พาหลานไปหาหมอเลย เออ ไปหาหมอไปโรงพยาบาลเลย หมอว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ คงจะหายเนี่ย ลุกได้แล้ว ลุกได้ก็มาถ่ายกินข้าวไข่เจียวอีก เดี๋ยวเพื่อนๆ หายเหมือนกัน <laughs> ฝากนะเด้อจ้า เพื่อฝากน้องเดียนะเด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องเดียนะ โอ้ย เขาจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย กินโดนแล้ว ว่าหลายไม่ได้กินจักเทื่อพี่น้อง ลำปีใส่ปากเลย ปลื้มใจมันจะให้นำหลาน ข้าวเหนียวจักคำก่อน จิ้ม ปลาทู มันเหลือเวลามั้ง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ